วัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า LORDNINE Infinite Class นั่นเองนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าใน 1 วันเราควรทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็วิธีการดันพลังมีวิธีไหนกันบ้างนั่นเองท่านผู้ชมครับก่อนจะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับนะตอนนี้ก็มีระบบใหม่เข้ามาด้วยนะครับให้เปิดขีดซับขีดด้านขวาบนนะครับแล้วก็มาที่ในส่วนของตัวนี้ครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบใหม่นะครับตลาดกลาง NEXT Market นั่นเองนะครับสำหรับตลาดกลางตัวนี้นะครับผู้เล่นสามารถทำการประดิษฐ์ของลงไปขายกันได้ด้วยนั่นเองนะครับให้เราไปที่กระเป๋าเนาะแล้วก็เราต้องมีเลเวล55นะครับจะเป็นไอเทมที่เรา drop เองนะครับเราสามารถทำการกดประดิษฐ์ ได้นั่นเองท่านผู้ชมครับแต่ว่าเราต้องมีเลเวล55 ก่อนนะครับเราถึงจะสามารถใช้ฟังก์ชันตัวอันนี้ได้นะครับนี่ประดิษฐ์เป็นกล่องนะครับเอาไปลงตลาด NEXT Market ส่วนตลาด NEXT Market นะครับผมก็จะมาที่เว็บไซต์ประมาณนี้เลยนั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับตรงนี้เนาะก็จะมีพวกอาวุธต่างๆนะครับเนี่ยที่ประดิษฐ์เรียบร้อยแล้วนะครับเอามาปล่อยกันอะไรประมาณนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นพวกชุดต่างๆก็มีปล่อยเช่นกันนะครับคือจริงๆมีของมากมายที่ปล่อยในตัว NEXT Market เลยนั่นเองท่านผู้ชมครับนะตอนนี้ตลาดมันเพิ่งเปิดนะเพราะฉะนั้นไอเทมต่างๆอาจจะลงมาขายไม่เยอะนะเพราะว่ามีเงื่อนไขนะครับต้องเลเวล55 ขึ้นไปนะครับถึงจะสามารถประดิษฐ์ได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันใหม่แนะนำไว้ประมาณนี้ ทีนี้นะครับเราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวในวันนี้นะครับจะแนะนำวิธีการนะครับใน 1 วันเราควรทำอะไรบ้างวิธีการเพิ่มพลังนะครับแล้วก็หาในส่วนของไอเทมมาขายอะไรที่สามารถทำเงินในเกมได้บ้างนะครับได้พวกเพชรต่างๆภายในเกมอะไรประมาณนี้นะทีนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับเรามาดูกันว่าในแต่ละวันเราควรทำอะไรบ้างนะครับอย่างแรกให้ไปด้านขวาบนนะครับผมถ้าเรามีกิลนะครับก็เข้ามาที่กิลนะครับแล้วก็ทำการ บริจาคกิลให้ครบจำนวน3ครั้งก่อนในแต่ละวันอะไรประมาณนี้นะทีนี้นะครับมันก็จะมีตัวภารกิจตรงนี้นะครับแนะนำให้ทำภารกิจรายวันก่อนเลยเป็นอันดับแรกนะครับภารกิจที่เราจะเลือกนะครับจะเป็น quest ที่มีผลึกแบบนี้นะครับอย่างเดียวเลย เนี่ย quest ที่มีผลึกแบบนี้นะครับ นี่เอาแต่ quest แบบนี้เลยนะครับตัว quest ที่มีผลึกนะ เนี่ยเดี๋ยวเราเลือก quest มันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ refresh นะครับหาแต่ quest ที่มีผลึกนะครับเลือกแบบนี้จนครบทั้งหมด10 quest นะครับมันจะมีทั้งหมด10 quest นะมันจะมี กระดานหนึ่งนะครับมันจะมีอยู่ประมาณสัก 3-4 quest หรือประมาณ 2-3 quest นะครับเราก็ต้องทำการเลือกแบบนี้บางอันก็จะอาจจะไม่มีเลยก็มีนะครับนะแล้วก็ทำการ refresh นะครับเราก็ต้องหาแบบนี้ นะหาไปเรื่อยๆนะครับเอาเลือกให้มันครบนะ แล้วก็ควรทำทุกวันนะครับควรทำเป็นอย่างแรกนะครับถ้าสมมติว่า เลือกไปแล้วนะครับมีอันไหนที่แบบไอ้นั่นต่ำๆนะครับแล้วก็ ทิ้งไปนะครับเนี่ยเริ่มต้นต่ำๆนะ26อะไรแบบนี้สูงขึ้นมาอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมี quest โผล่ขึ้นมาให้เราทำการกดที่ quest ไปนะครับ ระบบก็จะทำการ warp ไปนั่นเองผู้ชมครับ เขา warp มาที่ตัว quest นั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็น quest เนาะ แล้วก็ตัวละครก็จะเดินมาให้นะครับตรงนี้เนาะ วิ่งไปที่ตัวภารกิจของเรานั่นเองนะครับนะ นี่ครับอ่ะดูแผนที่ได้เลยนะครับว่าจุด quest เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับหลังจากทำ quest เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับมันจะสุ่มในส่วนของตัวผลึกเนาะตัวผลึกที่ได้มานะครับให้เรามาที่วัตถุโบราณนะครับ เราสามารถทำการอัปเกรด พวกเพิ่มเลเวลตัวนี้ได้นะครับมันจะมีอยู่3 status นะก็จะมีพลังโจมตีในส่วนของตัวพลังป้องกันนะครับแล้ว HP เนาะแนะนำให้เน้นตัวพลังโจมตีไว้ก่อนก็ได้นะครับอันเนี้ย2อันเนี้ยเอาประมาณสัก20ก็ได้นะครับ อันนี้นะครับพอเราอัพเป็นเลเวล27นะครับมันจะเพิ่มในส่วนของตัว status นะครับจาก133นะครับเป็น141นะถือว่าเยอะขึ้นนะตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ พลังป้องกัน82เป็น88นะ ถ้าอยากจะเล่นอะไรประมาณนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ แล้วก็ทำการฟาร์มมอนตรงนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จภารกิจเราก็จะได้ผลึกมานะครับ ถัดมาอีกนะครับมีอะไรที่น่าสนใจอีกนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว dungeon นะครับ ตัวนี้เนาะ ชั้น2ขึ้นไปนะครับชั้น2ขึ้นไปเราจะได้พวก หินแบบนี้มานะหินอัปเกรดนะครับแล้วก็ตัวนี้เนาะ dungeon ป่าทมิฬนะครับแล้วก็ dungeon วงกตเสื่อมทรามนะครับเราก็จะได้ตัว ผลึกตัวนี้มาด้วยนะครับผมเศษเสี้ยวเนาะแล้วก็ได้พวกของนะชั้น2ขึ้นไปหรือว่าชั้น3ก็ได้ถ้าไหวนะครับตัวนี้เนาะส่วนนี้นะครับมีเวลามีทีมมีตี้ค่อยไปนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างดูเดือดนะ แล้วนอกจากนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัว หอคอยนะครับตัวหอคอยตรงนี้นะเราก็ไต่ไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีของเนาะอย่างเช่นถ้าผมไต่ถึงชั้น30อะนะมันจะได้จอกศักดิ์สิทธิ์มาทำการอัพ status ตัวละครเพิ่มเติมเนี่ยไต่ไปถึง40มันก็จะมีจอกศักดิ์สิทธิ์มาเพื่อทำการอัพ status เพิ่มเติมอีกเช่นกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรวมๆนะครับนอกจากนี้นะครับทำภารกิจที่ว่ามาทั้งหมดแล้วนะครับอย่าลืมมาทำภารกิจหลักด้วยนะครับภารกิจหลักตรงนี้เนาะเราทำจนกว่าเราจะไม่ไหวแล้วเราค่อยเอาตัวละครไปปล่อยฟาร์มในแต่ละจุดเนาะหรือใครไม่มีเวลาก็ใช้ตัวระบบโหมดออฟไลน์ด้านซ้ายล่างตัวนี้ก็ได้นะครับนี่ออฟไลน์8ชั่วโมงเนาะออฟไลน์ตรงนี้นะครับเราก็จะได้พวกของต่างๆมาเนาะไม่ว่าจะเป็นของฟ้าหรือว่าของเขียว XP โดยประมาณนะครับที่เราจะได้รับเนาะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ส่วนผมอ่ะจะเอาตัวละครไปปล่อยใน dungeon ตรงนี้นะครับนะถ้าสำหรับใครไม่รู้นะผมชอบห้องทดลองตรงนี้นะครับเอามาปล่อยแถวๆนี้แหละนะครับเอามาฟาร์มแล้วก็เปิดคอมไว้อะไรประมาณนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้จะเป็นใน1วันที่ผมทำและที่ผมเล่นจริงๆนะครับตอนนี้เลเวล51นะนี่เล่นจริงๆนะ ไม่ได้อะไรนะครับ เล่นจริงๆนะครับเลเวล51เนาะต่อมานะครับวิธีการดันพลังเบื้องต้นนะครับผมจะเป็น guideline ให้เฉยๆนะวิธีการดันพลังเบื้องต้นนะครับหลายคนอาจจะรู้กันอยู่แล้วนะครับอย่างแรกเลยนะครับถ้าเรามีในส่วนของตัวจอกนะครับตัวจอกเนาะเรากดใช้จอกนะครับเราสามารถทำการเพิ่ม status ตัวละครตรงนี้ได้นะครับตัวจอกตรงนี้นะครับเราสามารถทำการหาได้จากในส่วนของหอคอยนะครับนี่ครับจะมีในส่วนของจอกศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้อยู่นะครับเอามาเพิ่ม status ตัวละครเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับไปลงในส่วนของหอคอยกันด้วยนะอย่าลืมนะครับตรงนี้นะทีนี้นะครับเอาแบบง่ายๆเลยนะครับในส่วนแรกนะก็ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นอวตารนะครับผมตรงนี้ถ้าใครมีอวตารที่แบบสูงๆนะครับผมใช้สีฟ้าอยู่เนาะถ้ามีระดับเนี่ยพวกสีทองสีม่วงขึ้นมาหรือว่าสีส้มอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้ status มันจะพุ่งขึ้นมาค่อนข้างเยอะได้เปรียบผู้เล่นอื่นนะครับอันนี้พูดไว้แค่นี้ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็พาหนะนะครับพวกม้าต่างๆนะครับก็เพิ่มได้ค่อนข้างดีเนาะมีแล้วอย่าลืมทำการอัพในส่วนของตัว status ม้าเพิ่มเติมด้วยนะครับจะได้เพิ่มพลังตัวละครเรานั่นเองนะผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นนะถัดมาอีกนะครับผมก็จะเป็นตัววัตถุโบราณนะครับอย่างที่บอกไปต้นคลิปนะให้เราทำภารกิจนะครับหาผลึกนะครับแล้วก็มาอัพตรงนี้ด้วยนั่นเองนะผู้ชมครับในส่วนของตัววัตถุโบราณนะ นอกจากนี้นะครับยังมีอะไรอีกนะครับก็จะเป็นหลักๆเลยนะครับเปิดกระเป๋าเนาะ อย่าลืมนะครับทำการบวกอุปกรณ์ต่างๆเพิ่มเติมด้วยไม่ว่าจะเป็นหมวกเสื้อผ้าต่างๆหรืออะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อุปกรณ์ตรงนี้นะครับถ้าแนะนำนะใครพอมีงบนิดนึงนะครับให้ซื้อเซตนี้มาเล่นนะครับมันจะง่ายไปที่ร้านค้าเนาะแล้วก็ มาในส่วนของตัวของใช้หรือเปล่าว่าเดี๋ยว พานะแนะนำนี้แนะนำมาที่แนะนำนะครับให้ทำการซื้อตัวนี้ นะครับก็คือในส่วนของตัวอุปกรณ์ตรงนี้นะครับผมก็ซื้อมาเลย3เซตก็ได้นะเพราะว่า เกมนี้มันจะมีเซตอยู่3เซตนะครับเอามาฟาร์ม mastery ก็ได้นะครับนะ อันนี้นะครับซื้อมาใช้ได้เลยนะครับกล่องละ130นะครับได้ทุกส่วนนะครับอุปกรณ์ตีบวก6ได้อาวุธตีบวก8ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ถ้ามีงบเหลือก็ซื้อมาก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะอันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็เอามาทำการตีบวก เนี่ยมันจะทำการเพิ่มในส่วนของตัวค่าพลังได้นะครับเดี๋ยวเราได้สีม่วงมาเราค่อยเปลี่ยน อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวทักษะตรงนี้นะครับ ถ้าเราอัพเลเวลได้เลเวลมันสูงขึ้นนะครับมันก็จะเพิ่มค่าพลังลบเราด้วยนะครับเวลาที่เลเวลมันเพิ่มนะครับมันจะเพิ่มด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะมีตัวแต้มพิเศษตัวนี้ด้วยนะครับนะอย่าลืมมาทำการ อัพตรงนี้กันด้วยนะ ถัดมาก็จะเป็นตัว คุณสมบัตินะครับตรงนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติของ skill นะครับอย่าลืมอัพด้วยนะมันจะเพิ่มในส่วนของตัว status เพิ่มเติมด้วยนะครับนะตอนที่เราใช้นะถ้าเราปลดหมดสมมติว่าผม reset เนี่ย ค่าพลังมันก็ลดเห็นไหม คือมันจะมีบวก status ค่าพลังเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับถึงเราจะไม่ได้ใช้ skill นะแต่มันก็บวกให้อยู่แล้วนะครับมันจะมีอันที่บวกอยู่เช่นตัวนี้ ทะลวงป้องกันเวทบวก8อะไรแบบนี้เป็นต้นนั่นเองท่านผู้ชมครับ เนาะอันนี้ก็จะเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับน่าจะรู้กัน บ้างแล้วนะคิดว่านะครับที่เหลือเราก็ไปหาของนะครับ มาทำการอัปเกรดกันนะครับแล้วก็ทำการฟาร์มตัวละครนะครับทำการอัพในส่วนของตัววัตถุโบราณอัพตัวละครอะไรแบบนี้นะครับเบื้องต้นนะต่อมานะครับอันสุดท้ายนะก็จะเป็นตัวประวัติตรงนี้นะครับหรือว่าสมุดเนาะถ้าเราทำสมุดนะครับเราจะได้ status เพิ่มเติมด้วยนะครับนะมันก็จะมีเนี่ยครับผมทำมาถึงขั้น5เองนะฮะ เนี่ยมีพลังโจมตีพลังป้องกันอะไรแบบนี้เราทำไปเรื่อยๆยิ่งทำได้เยอะนะครับค่า status ตัวละครเราก็จะยิ่งเยอะแล้วก็ยิ่งโหดขึ้นนะครับตัวนี้อย่าลืมมาทำกันด้วยนะ ต่อมานะครับก็ในส่วนของตัวเพชรนะครับเพชรนะมาถึงเพชรกันแล้วนะครับหาได้จากไหนบ้างนะวิธีการง่ายๆเลยก็คือขายของแล้วของอะไรล่ะที่เราจะขายได้นะครับให้เราไปที่ขีด3ขีดด้านขวาบนแล้วก็มาที่สมุดนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์พวกนี้นะครับที่มาอยู่ในสมุดเลยมันมีคนต้องการนะครับมันขายได้แน่นอนนะครับก็คือพวกนี้ เราจะรู้ได้ว่าหาได้จากไหนใช่ไหมครับให้เรากดมาตรงนี้เนาะแล้วก็จะมีบอก แล้วก็ทำการวาร์ปไปฟาร์มได้เลยนะครับในแต่ละจุดเนาะ เนี่ย วาร์ปไปฟาร์มได้เลยนะครับมีบอกหมดนะหาแบบง่ายๆก่อนก็ได้นะครับของธรรมดาก่อนก็ได้นะครับสามารถขายได้จริง นะครับขายได้จริงๆนะไปที่ตลาดก็ได้เนี่ยผมขายออกอีกแล้วอันนี้เห็นปะเนี่ย ขายออกจริงๆนะครับ แล้วจะบอกว่าผมก็ขายไปหลายชิ้นแล้วนะไม่ว่าจะเป็นพวกเนี่ยพวกสร้อยพวกอะไรแบบนี้สีเขียวก็ขายได้แต่อย่าเพิ่งมาแย่งนะครับเพิ่งขายแบบไม่ได้จริงจังเพราะยังไม่ค่อยมีของเท่าไหร่นะครับผมก็ขายได้ประมาณนึงนะ นี่แล้วก็ของที่ขายดีนะครับจะเป็นตัวนี้ หินอัปเกรดหินประดับอะครับ หินที่เราฟาร์มได้ไอในดันน่ะใครลงดันเนี่ยชั้น3ได้เนี่ยไอตัวเนี้ยคนต้องการเยอะนะครับหินถลุงอะนะ เนี่ยตัวเนี้ยหินถลุงตัวเนี้ยคนต้องการเยอะมากนะครับ เนี่ยมันฟาร์มได้จากไหนบ้างนะครับก็จะมีตัวร้านค้าเนาะ dungeon นะครับ ตัวมอนนะครับที่เราสามารถเข้าไปฟาร์มได้ตัวเนี้ย ราคาค่อนข้างดีนะครับนะ หินถลุงน่าจะขายได้อยู่นะ หินตัวนี้นะครับใน dungeon นี้นะครับก็สามารถขายได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันนะครับในตลาดเนาะหินที่ผมบอกนะครับก็จะอยู่ในส่วน ตัวของใช้นะครับวัตถุดิบนะครับ มันจะมีวัตถุดิบต่างๆเนาะที่เราสามารถใช้ได้นะครับวัตถุดิบในการพัฒนานะครับนี่ก็จะเป็นหินถลุงนะครับ ก้อนละ30เลยนะ ถ้าเป็นหินอัปเกรดแบบเนี้ย47นะครับอันนี้จะเป็นหินอัปเกรดประดับทั่วไปนะครับ4เนี่ยไปหาหินพวกนี้นะครับหาได้จาก dungeon นะครับเราไม่รู้ว่าจะหาจากไหนมาที่ตลาดก็ได้นะ แล้วก็มากดที่หินนะครับแล้วก็มาตรงนี้นะครับ เนี่ยเขาจะมีบอกนะ อันนี้น่าจะเป็นร้านค้าพันธมิตรนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต้มพันธมิตรเราถึงจะสามารถซื้อได้ แต่มันน่าจะเอาไว้ใช้ส่วนตัวแหละนะครับอันนี้ก็ dungeon ป่าทมิฬแล้วก็ นี่ครับป่าทมินป่าทมินป่าทมินหมดเลย ก็อย่าลืมไปลงกันด้วยนะครับผมถือว่า เป็นอะไรที่แบบพอจะหาเงินได้นะก็สรุปก็คือเราหาของในเนี่ยครับในสมุดมาขาย ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็พวกหินจากไอตัว dungeon นะครับขายได้ นะเนี่ยหินพวกเนี้ยขายได้นะตัวนี้ขายได้ อันนี้ขายได้นะครับแล้วก็มันจะมีพวก อุปกรณ์นะครับที่เป็นที่ผมขายได้อะให้ดูแล้วกันนะครับเนี่ยพวกสร้อยสีเขียวๆเนี่ย ระดับสีเขียวขึ้นไปเนาะสีเขียวสีฟ้าขายได้ไอ้พวกนี้หาได้จากไหนได้บ้างนะครับให้เราเปิดแผนที่ดูก็ได้นะครับแล้วเราสามารถดูพวก monster แต่ละตัวนะครับว่ามัน drop อะไรได้บ้างเนาะ เลือกดูนะครับแล้วก็มาทางขวามือตรงนี้นะครับแล้วก็ เลือกดูนะครับว่ามอนแต่ละตัว drop อะไรบ้างเนี่ย drop ของฟ้า drop อะไรนะแล้วก็เลือกดูนะครับเนี่ยของธรรมดาที่สามารถทำ quest ได้มันก็จะมีราคาหน่อยนะครับ เนี่ยของเขียวแบบเนี้ยสร้อยแบบเนี้ยปล่อยได้นะครับขายได้แต่พวกชุดสีเขียวไม่เท่าไหร่นะครับถ้าเป็นสีฟ้าก็ยังพอได้ ก็ลองดูนะครับวันนี้ก็น่าจะมีทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้นะครับใครสนใจลองดูกันได้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับใครสนใจตัวเกมสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย